สวัสดีค่ะ ท่านนายกหญิงนางสาวแพทองธารชินวัตรดิฉันพัชรดาค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณโครงการ หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ นโยบายพรรคเพื่อไทยนะคะ ใช้ได้จริงๆนะคะ แล้วก็มีเงินค่าสินค้ามากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะอุปโภคบริโภคนะคะ ข้าวสารนะคะ สินค้าต่างๆ และของใช้นะคะสำหรับผู้หญิงกรมกิจการสตรีขอขอบคุณกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เอ่อที่ได้ช่วยนะคะครอบครัวคนยากจนนะคะ และอยากจะมี หนึ่งหมื่น ดิจิทัลวอลเล็ตทุกๆเดือนนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อยากให้กระทรวงการคลังกับกรมบัญชีกลางจัดระบบใหม่นะคะทั้งค่า สาธารณูปโภคอุปโภคต่างๆนะคะ ก็ก็อยากจะมีอะไรใหม่ๆที่เป็นโครงการดีๆเพิ่มขึ้นสำหรับโครงการที่ช่วยเหลือธนาคารนะคะ เพราะว่าประชาชนยากจนเหลือเกินที่และแหล่งเงินกู้ก็หายากด้วยนะคะสำหรับโครงการบ้านพักเพื่อคนไทยก็อยากจะมีโอกาสเข้าไปเช่าอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องการทำงานแรงงานนะคะ ค่าแรงยังน้อยไปนะค่าแรงหกร้อย หนึ่งพัน วันละ สามพัน บาทดิฉันคิดว่าหนึ่งเดือนเราต้องใช้ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ขอสวัสดีท่านสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ